สวัสดีค่ะ เรามาถึงนี้เราถ่ายใหม่นะคะ เพราะว่าเราจะให้ดูเบาะโรงเพาะชำนะคะ อันนี้คือโรงเพาะชำนะ โรงเพาะชำนะคะ อันนี้โรงเพาะชำนะคะ นี่นะคะ คือโรงเพาะชำค่ะ โอ้โห นี่ต้นไม้เยอะแยะเลย เขากำลังสร้าง เขากำลังปรับปรุงนะ แต่มีคนมาเดินแล้ว นี่นะคะ เราก็มาเดินตากแดดนะคะ เขาให้เราเดินไปทางไหนไม่รู้ ตรงนี้คือประปานะ เรายังไม่เสียค่าน้ำเลย ไม่ใช่เขาจะตัดหม้อเราแล้วหรอ อุ้ยคิดว่าเป็นดอกไอ้นั่น คิดว่าเป็นดอกกล้วยไม้เห็นดูสิ มาขึ้นตรงกลางต้น สวยไหมคะ นี่เป็นดอกอะไรไม่รู้ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้ เนี่ย โอ้โห ลมแรงมากเลย บรรยากาศนี่แบบสุดๆเลย อยู่บ้านร้อนๆเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะไม่ร้อนเลยนะคะ นี่ไงดอกอะไรไม่รู้นี่ไง เขาตัดลงมามีเม็ดด้วย เราไปแกะเอาสิ พอแล้ว มีเม็ดไหม เม็ดมันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไงเราก็เอามาแล้วนะ เม็ดมัน มีเม็ดหรือเปล่าไม่รู้ เม็ดมันอยู่ตรงไหนวะ ไม่มีเม็ดเลย เม็ดอยู่ตรงไหนวะ ต้องเอาแก่ๆหรือเปล่า ไม่รู้เม็ดมันตรงไหนนะ นี่เราก็เม็ดมัน มันแตกออกมาแล้วมันไม่มีเม็ดหรอ นี่นะ เราก็เอาไปดูนะ งั้นไงมีมีเป็นกิ่งด้วย โอ้ เอาเป็นกิ่งไปดูค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้กิ่งไม้มากิ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาไปดูนะคะ นี่ นี่ประปา นี่การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนครนะคะ เราก็ มาถึงประปาแล้ว เดินมาประมาณระยะทางประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะหนึ่งกิโลนี้ เหงื่อแตกอยู่ แต่เราก็สู้นะคะ เพราะว่า เรามาออกกำลังกายด้วย แล้วเราก็มาดูชมธรรมชาติ เราอยู่บ้านเราก็ไม่มีลูกค้า เราเงียบเหงาวังเวงนะคะ เราก็เลยมาเดิน ออกกำลังกายนะคะ มาเดินดูนะคะ โอ้ยแดดร้อนมากนะคะ อยู่บ้านเราก็เบื่อเราก็เซ็งนะคะ เราก็เลยมาเดิน มาเดินเล่นนะคะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ นี่นะคะ อุ๊ย อันนี้เหมือนจะล้มเลย อุ๊ย เสาไฟนี่เหมือนจะล้มทับเลย นี่คือบรรยากาศสระพังทองนะคะ ก็จะมีกิ่งไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ อุ้ยสวยงามมากดูสิ บรรยากาศมุมนี้ยิ่งสวย สวยมาก เราไม่เดินแล้วนะ เราจะ เรา เราหยุดพัก เราจะถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เราไม่เดินแล้วนะคะ เราจะเก็บบรรยากาศ เก็บ ภาพสวยๆ วิวสวยๆก่อนนะคะ เราจะเก็บภาพสวยๆก่อนนะคะ เราไม่เดิน ตอนนี้เราไม่เดินแล้วนะ เราจะเก็บภาพมุมสวยๆให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่ เราก็จะเก็บภาพสวยๆให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพาไปเดินดูนะคะ เราก็จะเก็บ บรรยากาศสวย ภาพบรรยากาศสวยๆให้ดูนะคะ เพราะว่าเราพามาเดินดูนะคะ เราก็จะ มาดู เราก็จะไปช้าๆนะคะ จะให้ดูความสวยงามนะคะ เพราะว่า มันไม่ค่อยมีให้เห็นบ่อยนะคะ แบบนี้นะ สวยงามอลังการมากนะคะ เราได้เข้ามานี่เป็นบุญตาของเราแล้วนะคะ ที่เราได้เข้ามานี่นะคะ คนอื่นเขายังไม่ได้เข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าเปิดให้เข้า แต่เรานี่มีเป็นบุญวาสนาแล้วนะคะ ได้เข้ามา สวยงามนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ ถ้าไม่ปีนี้มันมีลอยกระทงนี่คงจะดีเนาะ บรรยากาศคงจะคึกคักน่าดู เพราะว่า มันสวยงามจริงๆ แต่อาจจะยังไม่สะอาดสะอ้านดีพอนะ เพราะว่าเราเขากำลังเขากำลังปรับปรุงอะ เขากำลังสร้างนะ นี่นะ วิวสวยๆนะคะ โอ้โห เหมือนกับ สระว่ายน้ำเลย สีสวยๆ สีสันสวยสดใสงาม ปานเหมือนทะเลเลยนะ นี่ นี่นะคะ เราตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สระพังทองนะคะ มาอยู่ที่หนองหานนะคะ